ที่สถานีพัทลุงนะครับ ตอนนี้เวลา 21:30 น.ครับ รถเร็ว 172 สุไหงโกลก กรุงเทพจะเข้าจอดนะครับ อ้าวสงสัยหูฟาดครับฮิตาชินะครับ ฮิตาชิ 4504 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีพัทลุง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์
วันนี้ล่าช้าแบบเละเทะเลยนะครับ 4 ชั่วโมงครึ่งครับ
สัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
ไปครับขึ้นรถครับ
พัทลุงแล้วค่ะ ขบวนเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทลุงไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชะอวดและสถานีชุมทางที่2เป็นสถานีต่อไป
ขอบใจจ้ะ
ได้ไปสักทีนะครับ นั่งร้องแต่บ่าย 3ปกติกำหนดรถจะมาถึงพัทลุง 17 นาฬิกานะครับ ช้าประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งครับ